กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Marderlar Stories อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเซอร์เทอร์นะครับ ตัวร้ายสุดแกร่งและโคตรเท่ที่มีการพูดถึงอยู่บ่อยครั้งในโลกแห่ง comic นะครับ มาดูกันครับว่าเรื่องราวของเซอร์เทอร์นั้นจะน่าสนใจแค่ไหน มารับชมพร้อมๆกันเลยครับ เซอร์เทอร์นะครับเป็น Fire Demon หรือปีศาจไฟ ผู้ปกครองอาณาจักรมัสเปลไฮม์ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันจากในหนังเรื่อง Thor Ragnarok ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เซอร์เทอร์นะครับมีเขาสีดำยื่นออกมาที่หัวนะครับ มีตาสีเหลืองส้ม มีร่างกายสีแดงและเป็นไฟทั้งตัว ความร้อนแรงของเขานะครับ มีพลังเท่ากับดวงอาทิตย์เป็นพันลูกมารวมกัน ถืออาวุธประจำตัวที่เขาเรียกว่า Twilight Sword นะครับ หรือว่าดาบ Twilight นะครับผม โดยเซอร์เทอร์มักจะถือมันอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ดาบ Twilight นั้นมีฉายาว่า The Sword of Doom หรือดาบแห่งการลงโทษนะครับ มันมีพลังมหาศาล สามารถผ่าทะลุมิติและต้านแรงจากค้อนของธอร์ได้นะครับ ดาบนี้ถูกหลอมขึ้นในใจกลางการเผาไหม้ของจักรวาลที่เป็นบ้านเกิดของชาวคอบิไนท์นะครับ ที่เซอร์เทอร์นั้นได้เคยไปคุกคาม หรือเป็นจุดกำเนิดของเบต้าเรบิลนั่นเองครับ ใน comic นะครับ เซอร์เทอร์ถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจที่น่ากลัวและทรงพลังที่สุดของโอดิน ตอร์ และเหล่าแอสการ์ดอีกด้วยนะครับ มีฉายามากมายใน comic อย่างเช่น Surtur The Fire Giant The Flame Giant Lord of Ragnarok Lord of Fire Lord of Flame และ Lord of Muspelheim นะครับ แต่ชื่อเซิร์ชนั้นนะครับถูกดัดแปลงมาจากชื่อปีศาจไฟในตำนานนอร์สที่มีชื่อว่าเซิร์ชนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครของ Marvel นะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานนอร์สนะครับผม เซอร์เทอร์นะครับถูกสร้างขึ้นโดยสแตนลีและแจ็คเคอร์บี้และได้ปรากฏตัวครั้งแรกในชุด Journey into Mystery นะครับในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ตามตำนานเล่าว่าเซอร์เทอร์นะครับเกิดและถูกเลี้ยงดูในมัสเพลไฮม์ดินแดนของพวกยักษ์ไฟ ต่อมาเซอร์เทอร์ได้กลายมาเป็นผู้ปกครองมัสเพลไฮม์เซอร์เทอร์นะครับทั้งเก่าแก่และก็ทรงพลังมากกว่าทั้งโอดินและทั้งทอร์นะครับ ครั้งหนึ่งในสมัยวัยเยาว์ของเทพเจ้าโอดินนะครับ โอดินกับน้องทั้งสองของโอดินนะครับที่มีชื่อว่าวิและเว ได้เดินทางไปต่อสู้กับเซอร์เทอร์ พวกเขาสามารถหักดาบของเซอร์เทอร์ได้ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเซอร์เทอร์ไป ส่วนเซอร์เทอร์ก็ได้ฆ่าน้องของโอดินทั้งคู่ โดยโอดินเป็นเพียงผู้เดียวที่หนีรอดออกมาได้ ภายหลังโอดินก็ได้กลับไปสู้กับเซอร์เทอร์อีกครั้ง และสามารถกักขังเซอร์เทอร์ไว้ในแกนกลางของโลกได้สำเร็จครับ แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ เซอร์เทอร์ก็ถูกปล่อยให้เป็นอิสระ โดยโลกิ ลูกชายของโอดิน ที่ต้องการทำลายแอสการ์ดและโจมตีโลก โดยโลกินะครับ พยายามที่จะหลอมละลายน้ำแข็งบนโลกทั้งหมด เพื่อให้โลกจมอยู่ใต้น้ำ โดยวิกฤตครั้งนี้นะครับ ได้ทอมาช่วยไว้ได้ทันนะครับ โดยการใช้ดาบวิเศษของโอดิน เพื่อส่งเซอร์เทอร์ไปในอวกาศ ที่ซึ่งเซอร์เทอร์ถูกติดอยู่กับสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์น้อยแห่งหนึ่งครับ ชะตาชีวิตของเซอร์เทอร์นะครับ เชื่อว่าจะได้ถูกกำหนดให้มามีส่วนร่วมในแร็กนาร็อก ที่ซึ่งในคำทำนายเมืองแอสการ์ดจะถูกทำลาย และเกิดใหม่ในวัฏจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ โดยเซอร์เทอร์นั้นจะข้ามสะพานไบฟรอสต์และทำลายเมืองแอสการ์ดด้วย The Twilight Sword หรือว่าดาบ Twilight ของเขานั่นเองครับ ต่อมานะครับ เซอร์เทอร์ได้ทำการบุกเพื่อทำลายเมืองแอสการ์ดโดยการเผาเมือง ส่วนทอร์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้รวบรวมเหล่านักรบของแอสการ์ดเพื่อเข้าร่วมในการต่อสู้กับเซอร์เทอร์ และสุดท้ายโอดินกับลูกชายทั้งสองอย่างทอร์และโลกินะครับ ก็ได้ยืนหยัดในการต่อสู้กับเซอร์เทอร์ และในที่สุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะเซอร์เทอร์ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องสังเวยด้วยชีวิตของโอดิน ที่ต้องได้ตกลงไปในมิติอื่น พร้อมกับศัตรูของเขาและชาวแอสการ์ดครับ เซอร์เทอร์ได้ปรากฏตัวใน comic การ์ตูนแอนิเมชัน หรือแม้กระทั่งหุ่นของเล่นมากมายจนนับไม่ถ้วน เซอร์เทอร์ปรากฏตัวในการ์ตูนแอนิเมชันเช่น Spider-Man and His Amazing Friends และ Avengers Earth's Mightiest Heroes เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ เซอร์เทอร์ยังได้ปรากฏตัวในวิดีโอเกมมากมาย อย่างเช่นวิดีโอเกม Marvel Ultimate Alliance Marvel Super Hero Squad Online และ Thor God of Thunder ในปี สองพันสิบเอ็ด โดยใน Thor God of Thunder นั้น เซอร์เทอร์ได้ปรากฏตัวเป็นศัตรูที่ปกป้องเหล็กที่ดูดซึมความร้อน เรียกว่าสคาไบรท์ในอาณาจักรแห่งไฟของมัสเพลไฮม์ ในเกมนี้นะครับ เซอร์เทอร์นั้นก็ได้ถือดาบ Twilight ด้วยนะครับ เซอร์เทอร์ได้ถูกให้เสียงในเกมโดย ริก ดี เวสแมน เซอร์เทอร์นะครับ ได้มาปรากฏตัวในหนัง Marvel Studios จากเรื่อง Thor Ragnarok ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยเซอร์เทอร์นะครับ ถูกเล่นโดยใช้เทคโนโลยีในการจับการเคลื่อนไหว โดยผู้กำกับชื่อดังอย่างไทกะไวติตี้ และถูกให้เสียงโดยนักแสดงที่มีชื่อว่าแคลนซี่บราวน์จากเฮลซีซ่าครับ ตามไทม์ไลน์เนื้อเรื่องในหนัง Thor Ragnarok เป็นระยะเวลา สอง ปีหลังจากเหตุการณ์ Battle of Sokovia ใน Avengers Age of Ultron เทพเจ้าธอร์นะครับ ที่เล่นโดย ChrisHemsworth ได้ถูกเซอร์เทอร์จับไปเป็นตัวประกันที่มัสเพลไฮม์ โดยเซอร์เทอร์นะครับได้จับธอร์ขังไว้ที่กรงแห่งมัสเพลไฮม์ และมัดตัวธอร์ด้วยโซ่ตรวนอย่างแน่นหนาที่สุดครับ โดยเซอร์เทอร์นะครับพูดถึงแร็กนาร็อกซึ่งเป็นพรหมลิขิตของเขาในการทำลายล้างแอสการ์ดให้ทอฟัง ว่าตนนั้นมีแผนที่จะรวมพลังของมงกุฎของตนร่วมกับพลังจาก The Eternal Flame ที่ถูกเก็บอยู่ในห้องเก็บสมบัติของโอดิน เพราะตอนนี้นะครับโอดินไม่อยู่เพื่อปกป้องมันแล้วครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับทอก็ได้หลุดออกมาจากการกักขังของเซอร์เทอร์อย่างง่ายดายและสามารถเอาชนะเซอร์เทอร์ได้ด้วยการเอามงกุฎของเซอร์เทอร์ไปนะครับ โดยทอนะครับเชื่อว่าชัยชนะครั้งนี้นะครับจะป้องกันการเกิดแร็กนาร็อกได้อย่างแน่นอน แต่ภายหลังทอก็ได้ตระหนักถึงพี่สาวของตนนะครับอย่างเฮล่าที่เล่นโดยเคท แบลนเชตนะครับเพราะว่าเฮราเนี่ยคือผู้ที่ต้องการอำนาจในการปกครองแอสการ์ด และเมื่อผ่านการต่อสู้ครั้งนี้ไปนะครับจึงทำให้ทอเนี่ย ต้องเสียตาไปข้างหนึ่งครับ เวลาผ่านไปไม่นาน ทอก็ได้นึกถึงภาพคำสอนของพ่ออย่างโอดินที่เคยให้ไว้แก่ตน ทอจึงทำการตัดสินใจว่าแร็กนาร็อกคือสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะสามารถหยุดยั้งเฮราได้ ทอจึงใช้ให้โลกิไปรวบรวมพลังจากมงกุฎของเซอร์เทอร์เพื่อมาผสานพลังกับไฟจาก The Eternal Flame ทำให้เซอร์เทอร์กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แล้วด้วยเหตุการณ์นี้เซอร์เทอร์จึงได้ฆ่าเฮราและสามารถทำลายล้างแอสการ์ดได้สำเร็จตามคำทำนายครับ ไม่แน่นะครับว่าเซอร์เทอร์อาจจะยังไม่ตายหลังจากที่ก่อแร็กนาร็อกในตอนจบของ Thor Ragnarok นะครับ และเรานะครับอาจจะได้เห็นเซอร์เทอร์กลับมามีบทบาทอีกครั้งในเรื่อง Thor Love and Thunder หรือใน Marvel Phase ห้า ก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นเรานะครับต้องติดตามดูกันต่อไปห้ามพลาดนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของตัวร้ายสุดเท่และโคตรทรงพลังอย่างเซอร์เทอร์ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยและขอคำแนะนำด้วยนะครับ แต่หากชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ส่วน อี พี หน้าอยากจะฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ส่วนวันนี้นะครับ Marderlar Story ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ